ตัวอะไรครับ
โอ้ช่อนใหญ่
อู้ช่อนใหญ่ครับ อู้ เอาหมาแล้วครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ครับวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับกับเบลทีคนมอนครับ ครับวันนี้มากับพันเหินเนาะ ครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาหาปลาเบ็ดเหมือนเดิมครับวันนี้ เบ็ดประมาณสัก35 คันนะครับ เหยื่อปลาหมอคือเก่าครับวันนี้จะมาเอาปลากดอีกครับสัก EP หนึ่งครับ นะ หมายก็เป็นลำห้วยครับเนี่ย น้ำไหลเหลือเกินครับปีนี้ครับเนี่ยน้ำกำลังจะท่วมแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับวันนี้ว่าจะหมานไหมครับ แต่ช่วงทางทุ่งนี้ยังไม่ท่วมครับนี่ครับน้ำกำลังดันออกครับ ลมค่อนข้างแรงนิดหนึ่งเนาะ นี่ปักดาวฝนนะครับเนี่ยถ้าฝนตกก็เจ๊งครับวันนี้ ทำผ่านเหินเนาะ EP ที่ผ่านมา ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะผ่านเหินเนาะ แต่ตอนเช้า มาเจอ วิกฤตนะครับน้ำไอ้ฝนมันตกครับ น้ำมันขึ้น เราก็ไปเจอสัตว์ประหลาด มันเอาเบ็ดไป2 คันครับ ตัวเหี้ยครับเอาไปกินครับ เอาเดี๋ยวมาลองหมายใหม่ครับทัดออกมาจังหน่อยนึงครับ EP ที่แล้วปักอยู่ในลำห้วยติดหมู่บ้านครับอันนี้ทัดออกมาจากนอกหมู่บ้านนิดหนึ่ง ไป
ปลาติดที่ดอนไหวน้ำเอา
<laughs> บรรยากาศ ข่าวกำลังสวยเลยครับเนี่ยอันนี้เป็นนาผมเนี่ยครับเนี่ย หมายนี่ ไม่ค่อยมีคนมาปักเลยนะน้องพันเอิญเนาะ เพราะมันเป็นลำห้วยที่ ปีที่แล้วเขาเพิ่งลอกคลองใหม่ครับ ฟ้าก็ครึ้มไม่รู้ฝนจะตกไหมครับ ครับ เดี๋ยวจะปักให้ดูประมาณสัก 4-5 หลังครับแล้วก็เดี๋ยว ตัดคลิปไปเดี๋ยวไปรอดูตอนยามเลยด้วยครับ ลงได้ไหม ได้ไหม อ่ะอันเดิน นี่ครับเหยื่อเราวันนี้ ลูกปลาหมอ พ่อพันเหินได้มาทุกวันเลยครับดักหลอก วันนี้ก็ไปดักอีกนี่วันนี้
อะไรอีก ทุกวัน
ฮะ ไปครับเดี๋ยวจะปัก ถ่ายดูปัก คันนี้คันสุดท้ายครับเดี๋ยวจะตัดคลิปไปเลยเนาะผ่านเถอะเนาะ ไปครับเดี๋ยวไป รอรุ่นตอนยามครับ ดูว่าวันนี้จะหมานไหมครับ ไปครับเดี๋ยวไปรอชมครับไปครับ ฮะ เอาละครับ
เหี้ยบ่
เดี๋ยวครับ ตัวอะไรครับ
โอ้ส่วนใหญ่
อู้ช่อนใหญ่ครับ อู้อู้ อู้ เอาหมานแล้วครับ คอยเลือกเขาเลย เอาครับ มาแล้วสำหรับยามเบ็ดเช้านี้ครับตัวแรกครับ ใส่สวยเลยนั่นเนี่ย คอยเลือกพันเถิน ใส่สวยครับ เฮ้ย ว้าย
ชอบไปช่อนในบ่อนะพูด
ฮะ ยกโชว์ที่พันเดิน โอ้ครับ ใส่สวยเลยครับ ช่อนใส่นี่ ยะเอา ว่าแต่จะฟาวเนาะ
ติดตอนฝน
เมื่อคืนนี้มายามได้รอบเยอะครับฝนลงเม็ดครับ ปลาก็ไม่ค่อยติดเลยครับ ก็เลยมารอรุ่นตอนเช้าเอาตอนเช้าถือว่าหมานแล้ว ฮะ
ไม่ดิ้นแล้วอย่าง
อยู่ไหม หมายเลยครับ ตุนกันครับอยู่ไหม เอาอยู่ครับเห็นปากแล้วครับ ตายเลยมั้งนะ ปลาช่อนอีกแล้วครับ ตัวสวยไหม เอาตายครับพอได้พอได้พอได้ครับเอาตัวที่สองครับ แม่ว่าจะยังไม่อยู่นู้ มาแล้วครับเช้านี้ครับ ว่าเดี๋ยวฟ้าวแล้ววันนี้ เอา ไปครับเดี๋ยวไปต่อครับหลังต่อไปครับ นี่ครับ โอ้ ช่อนครับช่อนล้วนๆเลยครับ โทษทีด้วยครับเสียงหมามันเห่าหน่อยครับ เอา ตัวที่สามเอาแน่เต็มเลย หมาแล้วครับตัวที่สาม โอ้ผมว่าเดี๋ยวจะฟาวครับ เมื่อคืนนี้ยาม ปลามันไม่มี กินไม่มีโฉบเลยเนาะพันเหินเนาะ โอ้คิดว่าได้ไม้นี่จะไม่ได้ตัวซะแล้วครับ เอาสามตัวแล้วครับเช้านี้ ผมนี่ครับผลงาน มากู้เบ็ดตอนเช้าครับ เมื่อคืนนี้มายามรอบแรกครับ ไม่ติดสักหลังเลยครับแล้วก็ฝนมันลงเลยก็เลยต้องเข้าบ้านก่อนก็เลย มากูเบ็ดตอนเช้าถือว่าหมานอยู่ครับตัวนี้ใส่สวยครับเกือบครึ่งโลครับตัวนี้ นี่ ถือว่าหมานอยู่ครับ ยามเบ็ดเช้า ครับ ไปเดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ครับก็ฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิถีคนมอญนะครับครับวันนี้ผมและพานเหินครับขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ